ข่อยล็อกไปก่อน เจ้าก็สิเป็นพ่อลุงสองหลาย ก็ห่วมน้ำจับไว้นี่ย่านงัวเขาสิเอางัวเขาสวนเขาอยู่
กูว่าได้แต่ขอมูลไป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 ยังยัง
จับหัวนี่ลงน้ำแม่นไก่น้ำเมาอยู่เสียเอาให้
ไฟเมา
โอ้ต้นนี้แห้งใหญ่บัดนี้พี่น้อง
ข้าวขาวบ่ต้องไปดอกมัน
บ่ไปบ่
ขี้ข้านลบมา
ลบอะไรบ่ไปนำนะหัน
โอ้ย เฮ็ดมาก่อนเว้ย ใช่บ่ได้หักค่าอะไรนี่
มันเหลือสองตัวหนึ่งสิย่างไปยังเนาะ
เออ
เดี๋ยวที่มันไปไหวน้ำเพิ่นจ้างเขาไหว
หยัง
มาไหวนี่บ่ต้องจ้างอยู่ไอ้
กูลืมเปิดกล่อง เบิ่งพี่น้องลืมเปิดกล่องฮะ
กินว่า คือของสิบห้า
เออแมนแมนแมนคือในกรุงเทพนี่เนาะ
อ่าอ่า เขาปลูกขึ้นมาสวนสมบูรณ์สี่ละ
เออ โอ้ยถ่ายมาตั้งโดนตั้งนานพี่น้องเริ่มเปิดกล่อง
แวะไปอันเก็บมาขั้นกิน
มันมันแก่แล้วบ่นะไก่บักพร้าวเจ้านี่
แล้วใกล้กระเทยมาหอดบ่เมื่อวาน
ฮะ
สองโตน่ะ
มันมันอ่อนหรือมันแก่อยู่นี่ ว้าดเบิ่งพี่น้องแปะดินอยู่พุ่น
เจ้าเป็นทัวเจ้าเป็นทัว
มื้อเช้ามันก็มาเอาอีก
คอยบอกว่าอย่าไม่หนี
เบิ่ง แปะดินอยู่
บานนี้ก็ตัดตัดตัดบ่ได้ยินเสียงถามยายต่อยอยู่ของเขาเพิ่นว่า
ว้าดเป็นตะวันสอนเนาะพี่น้องเนาะ
เจมันภารกิจข่อยยากเพราะภารกิจตามหาสวนบักทันเขามาเก็บคือละหาสิบตัวค่ะ
บ่
มื้อเช้าเขาก็มาเอาสองร้อย
เอาอันนี้มันก็สีกออกจังซี่นะไก่มันมันอันหมูตัวสีงามออกก่อนบ่
บ่อันนี้มันบ่จับบ่จับตัดไป
บอนเป็นของมันเอง
บ่
บักขั้นเขาขายจนวาม
พี่น้อง นี่คืออยู่บ้านนาหว่าได้พี่น้องอยู่บ้านนาหว่าตำบลนาเลิศอำเภอศรีเมืองใหม่เฮาได้นี่ เห็นบ่พี่น้องสวนมะพร้าวเพิ่นสวนทุเรียน ใหญ่เบิดแล้ว
เห็นแล้วบ่อัน มันใด ที่ใด
เขานำมากิน บัก
ตะกี้
งู
เฮาเห็นตั้งแต่มะพร้าวต้นสูงๆเนาะพี่น้องเนาะ
มาเลยเนาะ
เขาว่า
เบิ่งเดี๋ยวนี้นะเบิ่ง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 ต้นมะพร้าวเบิ่งพี่
ฟังเสียง
แม่นหยังเอ้ยแม่นหยัง
น้องเบิ่งมา
บักไดเห็นมันแบกกันไดมานั่น
เบิ่ง
ถ้ากะสี่ใส่บ้านบัก
สิได้นอนเก็บมะพร้าวพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออ
เออได้นอนเก็บบ่ได้ขึ้นคือแต่กี้แล้ว มะพร้าวสองปีครึ่งได้กินหน่วย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ปากก็ครับ มาหาสิเสือหรอกบ่เห็น
ป๊า ด
เดี๋ยวก็มาซื้อข้าวอีกละ เอาไปสิ
น้าไก่สิรับลูกน้องอยู่บ่นี่
นะ
ข่อยสิมาเป็นลูกน้อง
เป็นจังไง
เก็บมะพร้าวขาย มานำข่อยอยู่บ่พ่อลุง
บ่ไปเลี้ยงงัวอย่างเดียว
เลี้ยงไว้อย่างเดียว <laughs> ป๊าดเนาะใหญ่เบิดล่ะ
มันหน่วยใหญ่ซื้อบ่ทันได้เป็นนวด
โอ้บ่ทันได้เป็นนวล
เอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายกันไปไกลแห้งหลายแห้ง
บ่
คือเก่าหั่นน่ะ
โอ้ยเป็นสวนเบิดล่ะพี่น้องบ่ได้มาสามปีเนาะน่ะไก่เนาะเฮาบ่พ้อกันสามปี สามปีที่แล้วมายังบ่ทันได้กำลังปลูกเนาะ กำลังต้นน้อยๆยังบ่ทันได้ปลูกซ้ำบ่จักพี่น้อง
ครับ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 
หมวยผู้ลุงยังมาหาเขียวเมื่อนะคนกำลังส้มสวนเนี่ย
บ่อยากมาเขาก็จำใจว่าเพิ่นฝืน
เออ ป๊าดต้นนี้คือดกแท้นะไก่ โอ้ข้อยเราคือเห็นเขาว่าปานอยู่ในกรุงเทพเนาะสมัยตะกี้เราเห็นบ้านอยู่แปดริ้วเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งจะได้ใส่ปุ๋ยหยังอยู่นะไก่นี่ มันพอน้ำเนาะมันไก่น้ำ
เขาก็ใส่ธรรมดานี่ล่ะ
เอออันนี้บ่แม่นมะพร้าวน้ำหอมบ่ต้นมันคือบ่ออกหน่วยนี่
โอ้คือสิบ่แม่นมันปลอมมาก
เนาะ เออมันติดมันปลอมมากก็สร้างหัวมันเอาไว้เฮ็ดน้ำกะทิ ต้นใหญ่เออ
กลับมากลับมา
จังไปเดี๋ยวเขาโผล่ไปหอดหายจังไป
จังไปจังไป
เที่ยวปากได้เลย
ส้มสวนคุณแม่เนาะอ่อนสอนเนาะพี่น้องเนาะ คนมักเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน ยังนอนบ่ละไก่
ว่าเช้าคือ
เอาซื่อๆ โอ้ยเนาะ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนสมัยใหม่เนาะ
คือว่าถามว่าแบบ ทุเรียนจังต้นคือว่าถาม
โอ้ยหลายต้นเบิ่งพุ่นเป็นดง
ว่าคือว่าถามมากุเทศนี่
ไปไปลบไปบัดนี้นะไก่เออ
สองร้อยต้น แม่คิด
ส้มโอทองดี
จะบอกแล้วแนว
จะกะสิเว้าโพดหลายพ่อลุงสองร้อยบาทบ่ได้จ้าง
เอาเขา
บ่ได้จ้างเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นเว้าตลกตะแลง
เข้ากันดิสอง
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นไก่มาค่าตัวสองร้อยบาทเพิ่นว่า อันนั้นอันนั้นบักทุเรียนมะพร้าวพี่น้องอันนี้
บ้านนี้ถ้าไปกินอันไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้บักบักเขาเอื้อนจังก่อนอันสามรส
บ่อันนี้บักเงาะ
บางอย่างก็ให้สามรส
พุทราสามโอ้บักลำไยเว้าผิด
พุทธอันอันอันพุทธสร้างเงินล้านคือเบิ่ง
เออพุทราสามรสไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน เบิ่งสวน
บ้านนี้ก็ เขาก็มาซื้อมาขายมาก็บ่ถือสิติดป้ายให้อยู่ว่าทางเลี้ยวเข้ามาทันมาทันนี่นะ
บ่ <laughs> อันนี้ก็ทุเรียนอันนี้รุ่นลองมาจักปีนะไก่สุ่มนี่
ตัวนี้สองปีตัวนั้นบ้านพ่อปี
เอออันนี้สองปี
อาจารย์คอยอธิบายให้จะฟังแน่ว่า
บ่
อันมันคูณนี่สี่คอยก็เมื่อยกัน
นี่
มันอีปีหนึ่งกำลังกด
มันงอสุ่มนี่ได้ปีหนึ่ง อืมเห็นบ่พี่น้องเป็นตะมวนบ่
บ่คิดว่าสิมาเป็นไก่
บ่คิดว่าบ่
หาทางเลย
<laughs> บ่เคยย่างไกลปานนี้บ่เจ้า
ย่างอยู่แต่ว่ามาหาเป็นใหญ่อยู่
บ่ เห็นบ่
กำลัง
ออกจอละตัวนี้บักอื้อเพิ่น ปลูกบักอื้อแซมไปกับต้นบักเงาะ เออออกดอกแล้วออกดอกแล้ว
ตั้งมันถึงหน่วยใหญ่
เบิ่ง เออปลูกง่ายไปโลดเนาะพี่น้องออกดอกแล้ว ออกดอกออกหน่วยแล้ว
ใหญ่ใส่ระบบใหญ่
ใส่เขาเอิ้นสปริงเกอร์บ่
เฮ็ดบ่เลิกบ่แล้ว
เฮ็ดบ่เลิกบ่แล้วก็มันหลายพะโลเนาะ
ระบบหน่อยระบบใหญ่
เออมันหลายพะโลปีเพิ่นว่า มาเงาะสองปี ว่าไปเบิ่งบักพุทราสามรสเพิ่นพี่น้อง เบิ่งบักม่วงก็ออกกำลังออกหน่วยพี่น้อง มีฮอด สวนบักนัด อันนี้สวนพุทราพุทรา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง บักม่วง เป็นแต่อ่อนสอนเนาะพี่น้องเนาะ ระบบน้ำเพิ่น จังมาปลูกหยังมันได้กินเพิ่นรดน้ำ
อะไรอีก
เออ สวนบักทันพี่น้อง เบิ่งพี่น้องความดกของมัน บักทันเพิ่นบักทันสามรสเพิ่น เออเออปลูกทุกอย่าง สวนสมผสม ป๊าดพี่น้อง สุกแล้วบ่นี่นะไก่
สุกแล้ว มันเป็นเห็นเหมือนเป็นหลุมเป็นหลุม
อือฮึ เออมันเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะ
มันเป็นหลุมอยู่เออ
เออ
มันก็ต้องยอม
เนาะ
เออ
ต้องคอยเก็บเอา
มันต้องคอยเก็บใช่ว่า เก็บผู้ละหาสิบฮะหน่วยได้มันสุกเอา
เออมาเด้อพี่น้องผู้ใดสิมาเก็บคู่ละห้าสิบบาท เก็บเองได้เลือกเอาเลยเอาหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ เต็มเลยเนี่ย คู่ละห้าสิบโอ้ยเหยียบน้ำ น้ำสอดเกิบพี่น้อง อืมดกจนงาสิหักบ่เทื่อมันใหญ่มากมันสิบ่หักบ่บ่น่ะไก่นี่
สุกหลายจนงา ตัดตัดจากมันที่อุ้ยมันสุกเบิดแล้วเห็นมัน
<laughs> ขนาดหน่วยน้อยๆเออสุกเบิดแล้วนี่
สุกเบิดแล้วมื้ออื่นนี่เก็บ
เฮากินอยู่ตัวเก็บไว้ในตู้เย็นเฮากินหวานอยู่
อืมแซ่บได้ล่ะ
เออ
พอเอาไปล้างเลยเชื่ออืม
บ่
ดูสิมื้ออื่นสิได้เก็บเลยนี่
เออ เบิ่งพี่น้องเบิ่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 งบักทันเพิ่น ผุ่นบักม่วง ต้นเป็นหน่วยเบิดซุต้นเบิ่งไกลๆพุ่นพี่น้อง เออ
เก็บไว้ขนาดได้หนึ่งมื้อนี้เก็บไปสองคู่สามคู่
บ่ บ่เก็บไปให้ไผมื้อนี้
เอาไว้เขามาสั่งเอาหั่นเด้
โอ้เขามาสั่งเอา
เออ
อืม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เขามาสั่งเก็บไปเขามาเอาเลยมื้อเช้า
เออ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 
ไม่ใช่ไม่ละมามื้ออื่นมาเก็บ
มีทุกอย่างบักทันบักเงาะบักลำไยบักพร้าวน้ำหอม อีกสี่ห้าปีนี่บ่ทนเอาเงินเนาะพี่น้องเนาะ พู้น เป็นตาอ่อนซ้อน เห็นจั่งซี้ก็เซาเมื่อยเนาะน่ะไก่เนาะ กินแล้วกินแล้วเก็บเต็มกำอยู่เนี่ย
ความภูมิใจ
กินให้พี่น้องเบิ่งดูมันหวานมันแซ่บส่ำใดมันกรอบส่ำใด กัดดังปัวดู
ว่าแล้วเว้ย
มันปัวแล้วเว้ย
อืม
<laughs> กัดดังปัวดูพ่อลุง
อืม
โอ้ยเนาะเขียวเต็มปาก <laughs> อ่าเอ้ย กัดบางท่านโซ่เขียวเต็มปากพี่น้องเอ้ย
ต้นพ่อต้นต้นรกเลยหาต้นต้นรกของเพิ่น
อ่าพี่น้อง พุ่นน้องสายน้องสายยายไพวัน
แค่เดียวกินได้ แค่เดียวกินได้
เจ้าของสวน หวานลงมาหวานลงมาพี่น้องเบิ่งนำ
กินบ่
หืม
บ่หักบ่หวานได้นี่
บ่ฮักบ่หวาน <laughs>
กินไปได้เด้ พอแล้วพอ
ปลาตะเพียนบ่
พอแล้วพอ
แม่ก็
ผู้แซวก็เต็มมันแซวเนาะ
เรื่องเลยเว้ยกินไปแล้วหัน
ฮะ มันเปลืองปานนั้นบ่
อยู่ซื่อ
อยู่ซื่อๆ จักร้อยจักพันนะไก่ลงปาน
ถาม
สามพัน โอ้ยเนาะ
สามร้อย
ฮะสามร้อยบ่ สามร้อยถุงบ่ ก็สิตัวร้อยถุงสามพันสามร้อยถึงสามพัน
ถุงละร้อย
บ่ถุงละร้อย
ตามเป็นตัวอยู่แล้ว
สามพันตู้
กินยัง
กินหมักท่าน
แกว่ามีคือหยัง อ๋อผมว่า
<laughs> กะกะให้เรายำให้ เอฟ ซี เบิ่งมื้อหันโอ้ยเจ้าคือยำดังโปะดังโปะแต่ว่า <laughs> ยังอยู่นี่ฮะแล้วกินนั่นเต็มกำอยู่เนี่ย
เฮาด้วยหน่อยผมเฮาบ่ฮู้จักเนาะ คู่คู่คู่ละห้าสิบบาทเลย
อืม อันนี้หมากม่วงอีหยังนะกัน
ม่วง
ม่วง
ปุ่ม
ปุ่มบ้านเฮา
ม่วงปุ่ม
อืมม่วงปุ่มอืม
อืม
หืม
นันยา
ซื้อหยังก็กล้วยเจ้านะไก่
ซื้ออีเถาก็อีพายุ
อีเถาก็อีพายุโอ้ยพายุ ทำไมชื่อเหมือนคนจังเลยชื่อพายุเนี่ย
ผู้ถามกับผู้จักบ่เคยเลี้ยงควายเนาะ
<laughs>
มันชื่อหยังเนาะ
เหมือนงัวเพิ่นพี่น้อง เนี่ยงัวงัวเจ้าจักตัวนะไก่ ในหอดขี่มันพี่น้องมาในขี่มันก็ไปใส่เอาไปใส่สวน เอาไปใส่หมักท่านเอาใส่ไปทุเรียน เฮาบ่ต้องมาใส่สารเคมีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่งัวเพิ่น เลี้ยงเทิงงัวได้เทิงขี่ โอ้ยอย่าย่านลูกอย่าย่านอย่าย่านแม่ทายซื่อๆ <laughs> ขี่มันเฮาก็ไปใส่สวนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสวนเพิ่น กว้างขวางบักพกบักพร้าวได้ผลเบิดละพี่น้องบักม่วงบักเงาะทุเรียนกำลังออกดอกเนาะพี่น้องเนาะเป็นตะม่วน อันนี้นี่มุงคือเพิ่นสิทำคลอดได้พี่น้องเวลางัวควายเพิ่นออกลูกเพิ่นสิทำคลอดเพิ่นก็ลูกไปนอนแม่หัน
เขานอนนำกัน
<laughs>
โอ้ย
เจ้าก็ว่ามันสิละไปทำคลอดเออ
กูรับไก่กูรับกันแขกต่างประเทศเฮ็ดจังใดมันจังเข้าจังสั่นจังสี่พอยังหำเป็นไดเฮ็ดบ่เป็น
เตาถ่านพี่น้องใหม่เพิ่น ถ่านกับเผาเอง
มาถามเฮา
ลงเตาเต็มอยู่มันบ่นั่นค่ะ ถ่านมุงหลังคาให้พร้อมยันฝนตกห่ำ รถไถเพิ่น
มันแน่บ่แน่
เออไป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 เมื่อบาน
เปล่าเปล่าก่อน
ฮะ
อีกนิดหน่อยเนี่ย
อีกจังไงเนี่ย
แน่บ่แน่นั่น ผ่านมาลงเตาใจต่อยใจเงินก่อนน่ะ มันแข็งตั้งในเตาน่ะ
<laughs> จักดีบ่ดีว่าติ
มันดีบ่ดี
จะทานกาบ่กาว่าติ
โว้ย บดตลอด
ทาน ทานบ่ได้ลงเอาเงินใส่ไว้แล้วบ่ <laughs> น้ำพี่น้องระบบน้ำดีปลูกหยังก็ได้กินได้ผล มีหอดต้นสตอมืดแล้วได้พี่น้องสิมืดแล้วนี่
ไปทางไหนจังสิบ่พาเมียพา
นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะผ้าส้มหัวส้มสวน ตะเวนไก่สิตกดินแล้ว โอเคเนาะพี่น้องเนาะนี่ละ หัวสวนหนองไส้ยายไพวัลย์ มาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวสวนนะเพิ่นก็บ่ไกลเฮือนพี่น้องย่างขึ้นไปนี่ก็แม่นเฮือนแล้วเพราะว่ามันติดต่อกัน แต่ว่าระบบน้ำนี่ดีแฮง โอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้าสวัสดีค่ะ